แล้วทำไมไม่กลับบ้านล่ะครับ
พอดีก็ติดฝนอยู่ครับ
อืม
เหรอ ติดติดฝนอยู่เหรอลูก
ครับ
ติดหนักไหม
ก็หนักอยู่นะครับแม่
เออโอเคเคถ้าติดฝนหนักก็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 อยู่โรงเรียนไปก่อนก็แล้วกันเนาะ
ครับแม่เดี๋ยวยังไงฝนหยุดแล้วผมรีบกลับนะครับ
โอเคลูก
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ้ย เอาเท้าขึ้นนิด
เอ๊ะคุณเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เป็นอะไรเนี่ยฮะเดินเป็นลิงหิวกล้วยเลย
แล้วคุณไม่เป็นเหรอฮะ
นี่เป็น
ป่านนี้แล้วไอ้ก้าวมันยังไม่กลับบ้านน่ะคุณไม่เป็นอะไรเหรอฮะ
โอ้ยคุณไม่ต้องไปห่วงลูกหรอกมันอาจจะติดเรียนก็ได้
คุณจ๊ะ
เออ
นี่มันกี่โมงแล้วจ๊ะโรงเรียนเลิกแล้วจ้ะ
นี่ผมว่าคุณคิดมากไปเองนะเดี๋ยวมันก็กลับอย่าไปคิดมากปะโถ
ไม่คิดมากได้ไงฉันกลัวมันทะเลถลายคุณเข้าใจไหม
<laughs> นี่คุณไอ้ลูกคนนี้ผมเลี้ยงมากับมือนะมันเป็นเด็กดีมันเคยทะเลถลายที่ไหนแล้วเออเดี๋ยวมันก็กลับไม่เชื่อคุณโทรหาลูกเอาเออคิดมากไปเอง
ยังไม่รับเลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมันก็รับจะรีบไปไหนล่ะไม่ใช่โทรปุ๊บติดปั๊บเออคุณนี่
โอ้ยรับช้ามากฮัลโหลลูก
ฮัลโหลครับแม่
อ่ะแล้วนี่อยู่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่โรงเรียนครับแม่
อยู่โรงเรียนทำอะไรอะโรงเรียนเลิกแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ครับเลิกแล้วครับแม่ครับ
เอาแล้วทำไมไม่กลับบ้านล่ะครับ
พอดีก็ติดฝนอยู่ครับ
อืม
เหรอ ติดติดฝนอยู่เหรอลูก
ครับ
ติดหนักไหม
ก็หนักอยู่นะครับแม่
เออโอเคเคถ้าติดฝนหนักก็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 อยู่โรงเรียนไปก่อนก็แล้วกันเนาะ
ครับแม่เดี๋ยวยังไงฝนหยุดแล้วผมรีบกลับนะครับ
โอเคลูก
อ่ะ
รักแม่นะครับ
รักจ้า
พ่อก็รักกันลูกนะ
จ้ารักพ่อครับ
อืมอืมอืม
โอเค
เออ เป็นไงคุณหายเป็นห่วงหรือยังหายกังวลหรือยังก็ผมก็บอกแล้วไอ้ลูกคนนี้มันไม่ทะเลถลายมันคนดีก็แค่ติดฝนนะคุณคิดมากไปเองปะโถเอ้ย
มันจะติดฝนนานไหมเนี่ย
เออกับเดี๋ยวมันก็มาคุณไปอาบน้ำอาบท่าไป
<laughs>
อุ้ยโกหกพ่อแม่แบบเนี้ยจะดีเหรอพี่ก้าว
ใครบอกว่าโกหกล่ะก็พี่ติดฝนอยู่จริงๆเนี่ย เพียงแต่ว่าไม่ใช่ฝนชุ่มฉ่ำแต่เป็นน้องฝน
บ้าพูดแบบนี้ก็เขินหมดสิ
จำได้ไหมล่ะว่าเราสัญญาอะไรกันไว้
จำได้สิงั้นจะเริ่มเลยปะ
อ่ะได้หมดได้หมด
งั้นเอาเลยนะ
เอาเลย ตั้งกล้องเลยนะไอ้ฝน
มาค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามติดเธอไม่ไหว ติดฝนและติดฝนเออนี่นี่เออเก่งมาก
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า